สวัสดีนะคะทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อ ให้นิเคอินะคะ พาตลอน ขายทุกอย่าง ตัวนี้เพจนะคะ นะ ขอติดตามกันด้วยนะคะ นะ นะถ้า YouTube เราเด้งนะคะ ก็ไปที่ตรงนี้ได้นะคะ นะเดี๋ยวเราจะตั้งกลุ่มนะคะ นะคะแต่ยังนะคะตัวนี้เดี๋ยวให้ ครบ ห้าพัน ผู้ติดตามก่อนนะคะ นะก็จะมาวิเคราะห์เลขให้ เป็นสูตรนะคะจะได้ไม่ได้มาวิเคราะห์และ จะไปที่กลุ่มกันเลยนะคะ จะบอกก่อนกลุ่มนี้จะไม่ฟรีนะคะแต่เราก็จะไม่ได้เยอะ เก็บเยอะนะคะ ใครเข้ากลุ่มก็ทักมาได้แต่ว่ายังนะคะตอนนี้ยังไม่มีเวลาเดี๋ยว เอาไว้มีเวลาก่อนนะคะ จะไปให้ที่กลุ่มจะเป็นภาพนิ่งค่ะ เอามาต่อกันเลยนะคะสิบบนนะคะสิบบนนะคะ สิบบนมันจะมาค่ะ สิบบนนะคะมันจะมาตัวนี้ค่ะ นะเช้านะคะ เช้าบ่ายจะมาตัวนี้แหละนะคะ แต่จัดเช้าไปได้เลยนะคะ สามตัวเด่นๆเออสองตัวเด่นๆค่ะ สี่ชุดนะคะ แล้วก็เด่นรองอีกสี่ชุดนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะคะเลข ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ นะสายลากก็ให้ลากที่ แปดสามแล้วก็แปดหกค่ะ นี่สายลากนะคะ สายลากสายรูด สายรูด สายรูดก็ จัดไปที่แปดกับสามนะคะ ฟันแปดนะคะ ฟันแปดนะคะ กลับหัวหนีระวังแปดเก้านะคะสายลากนะคะ สายเจาะเหมือนกันระวังแปดเก้านะคะถ้าไม่กลับหัวนี้ก็ตัวนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นในเก้าคือหก หกคือเก้านะกลับหัวนะใช้พิจารณญาณกันเองที่เราให้คือให้เด่นนะคะแต่ถ้าหนีเราไปก็มันจะหลบเราลงนะคะหลบลงก็คือมันจะ กลับหัวลงทันทีเลย ถ้าเราอัดเก้ามันจะกลับเป็นหกตัวนี้คือมันหนีเรานะคะ เพราะฉะนั้นเล่นอย่าให้มันหนีเราได้นะคะ อย่าให้เลขมันกลับหัวหลุดเราไปได้นะคะยังไงก็ต้องกันไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะนะเราแค่ <coughs> ให้แนวทางนะคะ เราไม่แนะนำนะคะให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ การพนันมีความเสี่ยงนะคะแนวทางตัวเลขค่ะ แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังตัวนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ นิเคอิวันที่ยี่สิบสองนะคะ ยังไงก็ <coughs> เล็งตัวไหนก็ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านค่ะ นะใครชมก็ฝากติดตามเพจพาตลอนขายทุกอย่างให้ด้วยนะคะแล้ว ปักลิงก์ไว้ให้นะคะ นะ <coughs> บางคนบอกว่าโอ้เดี๋ยวก็ไปนู่นเดี๋ยวก็ไปนี่เดี๋ยวก็ไปเพจเดี๋ยวก็ไป TikTok เดี๋ยวก็ไปวีซิงเดี๋ยวก็ไปไลน์เยอะแยะไปหมด <coughs> ก็เยอะนะคะเพราะว่า <coughs> มันต้องทำพร้อมๆกันนะคะ นะก็ไปทุกอย่างเลยนะคะเอาทุกอย่างเลยนะคะ นะมันทำได้ก็ต้องทำทุกอย่างนะคะ นะติดตามตรงไหนแล้วก็ว่างเราก็จะไปโพสต์นะใครจะติดตามตัวไหนตัวหนึ่งหรือว่าติดตาม คลิกไปดู เล่นๆก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเนาะ แล้วก็ทำเผื่ออนาคตเพจนะเผื่อได้ขายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เล่นๆ สนุกสนานกันไปที่เพจนะคะ อัปโหลดง่ายนะคะแล้วก็มันเป็น เพจที่ใครก็เล่นได้นะคะพอดี ก็ จะมีญาติญาติดูกันเยอะก็ไม่ได้ลงพวกนี้เยอะหรอกแต่จะมี จะมีเพจหนึ่งที่เราจะลงให้นะคะ อยากรวยเดี๋ยวจัดให้ตัวนั้นก็เพจเราเหมือนกันนะคะ ต้องดูก่อนนะพาตลอนนี้คือแบบ <coughs> เพจ เพจจริงนะเพจตายตัวนะคะ เพจเอ่อ อยากรวยเดี๋ยวจัดให้แล้วเราก็จะไปลงนิเคอิตรงนั้นเหมือนกันนะคะ นะเพจเราเหมือนกันนะคะติดตามกันได้นะคะ เราจะลงไว้ให้สองเพจแล้วกันนะคะถ้าเพจนั้นเรตติ้งดีก็จะไปเพจนั้นนะคะ เพราะเพจนั้นยังไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าคนติดตาม ก็มาเรื่อยๆแต่ว่าเพจพาตลอนนี่ เขาเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะคะเปลี่ยนชื่อไม่ได้ก็เลย เราเปลี่ยนชื่อผิดนะคะมันก็ เปลี่ยนไม่ได้ก็เลยไม่มีใคร search เจอ แต่ว่าอยากรวยแล้วจัดให้เนี่ยตัวนั้นเนี่ย มีคน search หาเจอเยอะก็เลยมีคน ติดตามมาเรื่อยๆนะโดยที่เราไม่ได้ต้อง โปรโมทอะไรเลยนะคะ นะ นะอยู่ดีๆก็มาก็สองร้อยกว่าคน นะคะ แต่ว่าเพจตัวนี้เราโปรโมทแทบตายตัวนี้ก็ได้ก็เจ็ดร้อยกว่าคนนะคะอยากได้หนึ่งพันผู้ติดตามนะคะ นะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะยังไงก็ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ เมาท์มอยให้ฟังนะคะนะ ถ้าพูดได้ยาวนะคะเราก็ไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรตายตัวนะคะ นะ เราอยากทำตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นเราไม่ได้แบบเป็น นักธุรกิจ professional หรือว่า เออทำอะไรใหญ่โตหรือไม่ก็ทำอะไรที่มัน perfect อะไรนะเราไม่ทำให้มัน perfect เราทำแบบเอาแบบเราแบบตามสบายของเรานะคะ นะ บางทีอยากจะมานั่งเมาส์มอยให้ฟังนะคะ นะไม่รู้มีใครฟังไหมไม่มีเราก็ไม่ว่านะคะ ก็ชอบคุยอยู่คนเดียวนะคะเพราะว่าเขาว่าคนอัจฉริยะเนี่ย จะชอบนั่งคุยคนเดียว จริงไหมไม่รู้แต่ว่า รู้แต่ว่าเนี่ย ชอบนั่งคุยคนเดียวนะคะ อัจฉริยะอยู่นะคะเขียนซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะคะ นะ แต่คนอัจฉริยะเนี่ยอยากบอกเลยนะถ้าล่าให้เลขเนี่ยมันจะ เล่นเองไม่ได้นะคะต้องบอกกันก่อน ถ้าเราจัดปุ๊บเนี่ยมันจะหนีเลยแต้มหนึ่งทันทีนะ ทุกอย่างเลยนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่อยากจะรวยนะ ไม่มีใครหรอกค่ะไม่อยากจะรวยนะคะแต่เรารู้ไง ว่าเขาไม่ให้แล้วเขาให้เราให้อย่างเดียวนะคะ เขาให้มาให้ทุกๆท่านนะคะมีเงินมีทองนะคะ จะได้ไป ช่วยเหลือสัตว์สัตว์ทั้งหลายลูกๆของเรานะคะหมาแมวนะคะที่เราคิดไว้ เพราะฉะนั้นเลขมันจะเข้าบ่อยมากนะคะ เพราะเลขพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่เลขสูตรมันไม่ใช่เลขอะไรเป็นเลขวิเคราะห์นะ แค่เราเห็นเลขนะคะเราคิดว่ามันจะมาตัวนั้นตัวนี้นะมันมาตามนัดนะ คุณว่ามันอัจฉริยะไหมคุณว่ามันเหลือเชื่อไหมคะ นะ ถ้าเป็นสูตรนะคะมันยังโอเคนะสูตรมันก็จะไหลตามสูตร แต่นี้ไม่นะคะนะเราเห็นเลขไหนมันก็จะมาเลขนั้นนะคะ เราให้เลขไหนมันก็จะมาเลขนั้น เราย้ายไปบ้านไหนเลขนั้นก็จะออก เราซื้อรถไหนเลขนั้นก็ต้องออก นะ ขนาดซื้อกล่องกระดาษมามีเลขติดมาด้วยนะเราคิดบอกว่าเฮ้ยเลขนี้ต้องออกแน่ๆออกจริงๆนะคะช่วงนั้นแปดห้านะ แต่เราไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปจัดหน่อย ร้อยคูณร้อยนะคะลืมเลยนะคะ คือเราพูดอย่างนี้ลืมเลยเพราะอะไรเขาไม่ให้เรารวย นะคะเราเขาแล้วเขาให้เราให้คนอื่น นะ มันเป็นอย่างนี้นะคะแค่เราคิดนะเออเลขนี้ ซื้อกล่องมานะแปดห้าเต็มๆเลยช่วงนั้น อือนะแล้วก็ห้าศูนย์นะ ไปบอกใครนะบอกแม่มั่งวันนั้น นะเลขจะออกนะคะห้าศูนย์บอกออก โอ้โหแม่ดีใจนึกว่าลูกถูกนะคะ นึกว่าลูกถูกโทรมาถูกไหมอ่ะมึงบอกห้าศูนย์ ไม่แม่ไม่ได้ซื้อก็บอกไปงั้นแหละว่ามันจะออกโอ้โห ออกไม่ได้ซื้อนะคะ มันอยู่ที่ดวงค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะก็มาเม้าท์มอยให้กันฟังนะคะ ก็ยาวหน่อยเราไม่คิดว่าใครจะมานั่งฟังเรายาวขนาดนี้หรอก เราก็พูดพูดกันไปใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ เอาเลขก็ไปนะคะไม่เป็นไรนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะเรามาเจอกันที่ ดาวโจนส์นะคะ ว่างๆจะถ่ายลูกลูกเราให้ชมนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ว่างช่วงนี้ขอจัดต้นไม้นะคะช่วงนี้เทรนต้นไม้เยอะ นะขอดูต้นไม้แล้วก็ใส่กระถางก็สวยดีค่ะต้นไม้เราเยอะนะคะ สวยดีนะถ่ายรูปลงก็สวยสวยค่ะ นะขอบคุณอีกครั้งไปแล้วนะคะขอให้โดนเต็มๆกันค่ะบ๊ายบาย ใครฟังถึงตรงนี้นี่สุดยอดเลยนะคะเนี่ยสิบเอ็ดนาที ใครฟังถึงนี้สิบเอ็ดนาทีนะคะบอกมาเลยนะคะ ให้พิมพ์คำว่าสิบเอ็ดนาทีนะคะโชคลาภ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะคะ โชคลาภมาเลยนะคะ สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นาทีนะคะไปแล้วค่ะพิมพ์คำว่า สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะคะแปลว่าคนนั้นฟังถึงค่ะ